สวัสดีครับ พบกับเกษตรยั่งยืนกับเฮียอ๋องเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้เราจะพาไปชม สวนอาจารย์แกะครับ
เออ
ตอนนี้เพิ่นกำลังไอ้สับข้าวโพด
ออกซีรีส์ว่าคือหยัง
เพื่อสิปั่นให้เป็นอาหารสัตว์ครับ
เออ
ส่วนต้นไม้รอแบกข้าวโพด สบายใจเลยเรา แกกำลังยกข้าวโพดเข้าไป ปั่นมาให้มันเป็นไอ้อาหารละเอียด เอาไปเป็นอาหารสัตว์ ปั่นละเอียดแล้วเราก็สิไปให้งัวนะครับเพราะเราเลี้ยงงัวนำ เราเลี้ยงหลายอย่าง บางเที่ยก็บดผสมกับหัวอาหาร มาให้หมู ข้าวโพดก็ปลูกเองบ่ต้องไปหาซื้อไส ส่วนมันก็เก็บขายเบิดแล้วตัดต้นมาเนี่ยครับปั่นให้งัว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไอ้สวนมะเขือเทศ เป็นบักเขือเทศราชินีครับ แกปลูกขายไว้โดนแล้ว จนสิวายเบิดแล้ว แกได้พันธุ์มาจากไอ้เกาหลี พี่น้องเลามาจากเกาหลีเขาเลยเอาไอ้พันธุ์มาให้ แกก็เลยลองปลูกเบิ่ง งาม แดงเต็มต้นแล้วครับ พอดีเราเราเก็บไปขายเบิดแล้ว เหลือนิดหน่อย ปลอดสารพิษครับบ่มีสารพิษ เดี๋ยวเด็กน้อยสิซิมบักเขือเทศเบิ่งครับ มาบ แซ่บขนาด ต่อไปก็สิเป็นไอ้ สวนบักพริกครับ มี มังคุด แล้วก็ปลูกไว้เบิดแล้วครับ ต้นไม้ต้น มะขนี ก็มี ต้นบักพริก สวนบักพริก พืชระยะสั้นเราก็ปลูกไว้ มีหลายอย่างครับ สวนเรา
นี่คือสวนพริกนะครับท่านผู้ชม
บักม่วง บักหุ่ง
บักสีดา
นี่ก็ต้นหยัง
เดี๋ยวค่ะ
มอกคนีบ่ผมก็บ่ฮู้คือกันครับ
เอาเป็นตะกร้องให้
กล้วยแซมมีทั้งต้นไม้ยืนต้นแล้วก็ต้นไม้แบบ ชั่วคราวปลูกแบบเก็บขายชั่วคราวนี่ครับ อันนั้นก็ต้นบักม่วงแล้วก็เก็บไปขายเบิดแล้ว
หมา
พริกข้างๆนี่ก็ต้น บักสีดาครับ หรือบัก ฝรั่ง ไร้เม็ด พันธุ์แกมาจากไอ้ขอนแก่นพุ่นล่ะครับ โอ้หลายอย่างสวนเรา บักสีดานี่บ่ต้องไปขายไกลครับ มีคนมารับซื้อถึงสวนเลย มันแซ่บมันหวานนัวดี แต่ผมเองก็ยังมา มาร้อยซื้อเลาเรื่อย อยู่สวนเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไอ้สาน้ำกันครับ สาน้ำเพิ่นเอา หดผักนี่นะครับ ข้างฝั่งสาแล้วก็ปลูกบักม่วง บักพร้าวน้ำหอม อันนี้ก็ต้น ต้นอินทผลัม
เบิ่งเป็ดเบิ่งเป็ด
เราปลูกประมาณสองสามปีแล้วมั้งต้นอินทผลัมนี่ สิเป็นหน่วยแล้ว อันนี้ก็ต้นบัก ฮง โอ้หลายอย่างครับ อันนี้ก็บ่อปลาเราไว้เลี้ยงปลาหลายปลานิลปลาดุก
เออ
เอาไว้ขาย ในน้ำก็เลี้ยงเป็ด เชอรี่ มีสุอย่างครับสวนเรา อันนี้ก็ต้นมะขามเทศ ต้นหนึ่งนี่ ปีนี้ว่าขายได้เจ็ดพันว่าซั่นต้นเดียว เรากำลังตอนกิ่งชำไว้ขายอยู่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฝั่งพุ่นครับ แกเลี้ยง สัตว์ไปหลาย
ออกลูกแล้ว
อันนี้แกก็เลี้ยง หนูนาไว้ครับ หนูนาไว้ขาย อันนี้กำลังออกลูกใหม่ๆเลยครับ ลูกมันคนก็สั่งจองเบิดแล้ว
เลี้ยงแล้วนี่แยก
เฮ้ย
แยก
อันนี้หนูโอ้มัน ใหญ่เติบไปตัวนี้
โอ้เลี้ยงหลายอย่างครับ
เขาเลี้ยงแล้วนี่แยกเลย ผูกผูกผูกชุดก้อนมันใหญ่แล้ว
เอออันนี้ง่ายแล้ว
ให้จับจกโซ่ย
บักตู้แซวเลยวะ
อืม
อาจารย์แกนี่บ่ย้านหนูกัดเลยครับ มุดเข้าไปเลย
เดี๋ยวนะ
หนูกัดเนี่ยแม่
น้ำเล่นอันนี้ตัวนี้น้ำเล่นมายากล
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้ ใหญ่ครับว่ะ
นี่เป็นตาแซ่บแท้
เดี๋ยว
ที่ฝ่ายานดิ
นี่ครับว่ะ ไอ้ตัวตัวใหญ่กว่านี้เนาะมันตายเนาะ
ตายกว่าไงก็ท่อนแขนอีก
เออ เออ
เงาเกือบปี ทำศอก
ซ้ำศอกเนาะ
เออ นะลูกมันลูกมันโตแล้ว
โอ้สวนจ่าแกมีทุกอย่างเลยวะเดี๋ยวพาไปเบิ่งฟังพุ่นครับ
ขายหมูแพะกูแน่เลยจองลูก
มีอีกหลายอย่าง พวกไอ้หมูเวียดนามพวกอิหยังของเราดอกก็เลี้ยงไว้ อันนี้ก็ท่อระบบน้ำเรา เวลาน้ำสิเบิดเราก็ปั่นดูดมาจากใต้ดินลงสานี่แหละครับ สาอันนี้ต้น
เป็ดเขาไม่เล่น
น้อยนาเราน้อยนาหนัง นี่ครับไอ้หมูเวียดนาม เลี้ยงง่ายครับ เอาหยังให้กินก็กิน ปล่อยกินหญ้าก็กิน
เสียงกินไป
หญ้าน้ำข้นดีคักนี่หมูเวียดนามนี่ เลี้ยงแล้วก็บ่กล้าขาไม่กินหรอกครับมันเป็นตาหัก
หมูแค่นะครับ
กำลัง
จองสั่งได้เลย
ตั้งท้องอยู่ครับเนี่ยลูกมันไผสนใจก็ทักมาเด้อครับ
หมูแคะเวียดนาม
นี่ก็เป็ดอิหยังเนี่ย ไรเบอรี่บ่ผมก็ เว้าบ่ถ่องคือกัน
อันนี้หมูป่านะหมูป่า
อันนี้ก็คอกหมูป่าแล้วครับเนี่ย โอ้หลายตัวตัวเนี่ย พร้อมขายแล้วครับไปสนใจก็ทักมาเลยครับเนี่ย เราเลี้ยงอย่างละนิดละหน่อยผสมผสานกันครับหลายอย่าง
อันนี้เราเสร็จ
ปลาก็มี
โอ้
เป็ดก็มี อาหารเรานี่ก็บ่เปลืองนะครับ เราสิไอ้ บดแกบให้เป็นห้ำนะครับ แล้วผสมกับไอ้ต้นกล้วยสับ ก็ให้หมูกิน บ่มีแทบบ่มีค่าใช้จ่ายครับ ใส่เข้าไปแหน่หน่อยนึง นี่กระท่อมยังเราดอกนี่ พวกก็เอาไว้นั่งเล่นนอนเล่นชมวิว เถียงนาน้อย ฟังพี่ก็ปลูกไผ่ ตะไคร้อ้อมไปเบิดแล้วครับ ปลาเราก็หลายในสา เลี้ยงหลายปีแล้ว อันนี้ก็ฟาร์มเห็ดครับเนี่ย ฟาร์มเห็ดก็มี อันนี้ก็เพิ่งรื้อลงเห็ดเพิ่งเฮ็ดไป อยู่ข้างๆสวนมะเขือเทศนี่แหละครับ ครับบรรยากาศ หน้าเราอันนี้ก็ เครื่องเผาถ่าน พลังงานชีวมวลครับ เผาง่ายครับเตาตัวเนี้ยเผาตัวหนึ่งได้ถ่านได้ประมาณสามถุงปุ๋ย ได้น้ำส้มควันไม้พร้อมครับขอบคุณในการรับชมคลิปนี้ด้วยครับสวัสดีครับ